Get ready.
4D Box TGN こんにちは皆さん僕は Sora AnimeCastGaming วันนี้ก็มาอยู่กับการรีวิวเกมที่ผมสังเกตเห็นคนคนหนึ่งเขาเล่นแล้วแบบน่าสนใจดี ผมก็เลยอยากจะเอาเกมตัวนี้มารีวิวให้ได้รับชมกันหน่อย เกมตัวนั้นก็คือ Robocraft นะครับ ซึ่งตัวเกมนั้นเป็นเกมที่จะให้เปิดกว้างในการสร้างยานพาหนะต่างๆมาต่อสู้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์รถถัง รถยนต์ เครื่องบิน หรือแม้แต่เรือเหาะ สามารถสร้างขึ้นมาด้วยไอเดียของตัวเราเอง และนำมาสู้กันใน map ต่างๆได้ ซึ่งเกมนี้ก็ออกมานานแล้วล่ะครับ แต่ผมเห็นไม่นานมานี้เองก็เลยแบบอยากจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ลองเล่นกันดูหน่อย เพราะเกมนี้เป็นเกมฟรี ส่วนตัวเกมจะเป็นยังไงนั้น ในระหว่างนี้ขอให้ทุกคนลองชม trailer กันก่อนนะครับ ส่วนระบบของการเล่นตัวเกมนั้น เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ทุกคนรับชมกันอีกทีนะ โอเคครับ หลังจากที่ฟังคำอธิบายจัดกับผมไปเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะเข้ามาดูในส่วนของตัวเกมบ้าง ก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่ก็คือยานที่ผมได้สร้างเอาไว้นะครับ คือผมได้ลองมา test เกมนี้ซะ <laughs> วันหนึ่งเต็มๆเลย เนื่องจากว่าติดครับ <laughs> ค่อนข้างติดเลยล่ะ ผมก็เลยแบบ up level ตัวเองมากพอที่จะสร้างยานรูปลักษณะแบบนี้ได้แล้ว ก็ อันนี้ผมสร้างเป็นแบบมันคล้ายๆกับเฮลิคอปเตอร์ใน <laughs> อะไรนะ เรื่องหลายๆเกมแหละที่เฮลิคอปเตอร์รูปร่างอย่างเงี้ย แล้วก็ สอนอันนี้ก็เป็นยานในส่วนที่เขาให้มาแต่ต้นครับ ยังไม่ได้ประกอบอะไรเพิ่มเติม ก็ คือตอนต้นเกมอ่ะเขาจะให้ยานมา3คันครับ ให้ลองเล่น ทีนี้ก็มาดูในส่วนของโหมดขั้นบนกันบ้างนะครับ ทางขวาเนี่ยก็คือตั้งชื่อยานแต่ละลำครับ ก็มันจะมีชื่อให้ว่า Robot 1 Robot 2 Robot 3 แต่อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อมาแล้วก็เลยไม่ใช่ Robot นะครับ ทางมุมซ้ายก็จะเห็นนะครับว่ามีเลเวลอยู่ด้วย ซึ่งตอนนี้ผมเลเวล 17 ส่วนเลเวลนั้นเอามาทำไมก็เอามาปลดล็อตชิ้นส่วนครับ นี่ ตัวเกมนั้นมีชิ้นส่วนให้ปลดล็อตมากมายเลยละครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิ้นส่วนแบบซ้ำๆนะครับ แล้วก็เอามาอัปเกรดให้มีประสิทธิภาพแรงยิ่งขึ้น ยิงชิ้นส่วนต้นปลดล็อกด้วยเลเวลที่สูงแค่ไหน ชิ้นส่วนนั้นก็ยิ่งมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่แบบสูงมากยิ่งขึ้นไปอีก ก็จัดได้ว่าถ้าใครถึงเลเวล100เนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนแบบเทพๆเต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้ผมติดอยู่ที่เลเวล17 ครับ ก็เพิ่งจะมีปีกเครื่องบินเท่านั้นเอง ก็ปีกเครื่องบินเนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช้บินด้วยนะ ใช้แค่บังคับทิศทาง โอเค ส่วนก้อนสี่เหลี่ยมตัวนี้ครับ ก็คือ ชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ในคลังของผมนะครับ ว่าผมมีชิ้นส่วนอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนในตัวยานนะครับ ก็ไว้สำหรับประกอบเป็นรูปร่างต่างๆ และแต่ชอบ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนเรื่องของ อะไรนะ ลักษณะของยานพาหนะครับ ถ้าใช้ชิ้นส่วนล้อพวกนี้ก็จะ4ตัวเนี้ยก็จะเป็นรถ ถ้าใช้2ตัวนี้ก็จะเป็นรถถังครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขาแบบหุ่นยนต์ใน Star Wars ครับ พอนึกภาพออกมา ไอตัวที่มันหัวโตๆแล้วมีแต่ขา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ผมใช้อยู่ก็คือเครื่องบินแบบประเภท คล้ายๆกับ เฮลิคอปเตอร์นั่นเอง จะเรียกเฮลิคอปเตอร์เลยก็น่าจะใช้ได้อยู่ ส่วนตัวนี้ครับ ชิ้นส่วน3ตัวนี้เรียกว่าต้องใช้คู่กันอย่างมากเลย <laughs> ไม่งั้นตัวเครื่องบินจะบินไม่ได้ครับ จริงๆตอนนี้มันก็ยังบินไม่ได้ เพราะไม่มีตัวขับเคลื่อนที่ทำให้มันบินได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธ นี่ อันนี้เป็นพวกปืนกลครับ 4 ตัวนี้ ก็เดี๋ยวปลดล็อกเรื่อยๆ ก็จะมีรูปร่างเพิ่มขึ้นอีก ส่วนนี้เรียกว่าคล้ายๆกับปืนหนักประเภทระเบิดนะครับ ยิงใช้สำหรับทิศทางไกล แล้วก็ปล่อยอานุภาพออกมาสร้างความเสียหายในเป็นวงกว้าง แต่อันนี้มันยัง <laughs> เรียกได้ว่ายังห่วยอยู่ <laughs> ประสิทธิภาพยังไม่แรงพอต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆ ส่วนนี้เพิ่งปลดล็อกได้ไม่นานเลยก็คือ sniper <laughs> เป็นอะไรที่ผมชอบมากเพราะมันยิงแรง ขนาดแค่เลเวลต่ำก็ยิงแบบนัดเดียวทะลุเลย แต่ว่าเล็งค่อนข้างยากครับ ถ้าศัตรูมันเคลื่อนไหวเร็วๆ แต่ถ้าแบบถนัดมือแล้วอ่ะก็จัดได้ว่าโหดอยู่ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นวดโล่ครับ ผมยังไม่เคยใช้หรอก แต่เคยเห็นคนเอามาติดตั้งอยู่แล้วแบบ มันยิงตายยากมากเลย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโล่ ส่วนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่เคยเอามาติดตั้ง ไม่เคยซื้อเลย <laughs> ส่วนนี้ก็เองก็ไม่เคยซื้อเหมือนกัน แต่เป็นส่วน A-Cat ครับ ก็ข้ามๆไป ส่วนชิ้นส่วนบวกเนี่ย ก็คือชิ้นส่วนในการซื้อครับ เราต้องใช้ A-Cat ซื้อทั้งหมดนี่เลย A-Cat เท่านั้นเลย ครับนี่ตัง A-Cat ครับ ส่วนตังที่ได้จากในเกมคืออันนี้ครับแต่เรียกได้ว่าชิ้นส่วน A-Cat เนี่ยแบบโอ้อย่างเท่อะอยากได้เหมือนกันนะ แต่ผมไม่ชอบเติมอ่ะ <laughs> โอเค ส่วนอันนี้ก็ชิ้นส่วนในหมวดที่เป็นรูป ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีมันคืออะไร อันนี้ก็ปืนที่ผมปลดล็อกมาแล้วก็ซื้อได้ก็เท่ากับที่ผมมีอยู่ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะมีแค่2ชิ้นเนี่ยที่ผมไม่ได้ซื้อ เพราะว่าไม่รู้ มีประโยชน์อะไร <laughs> แค่เพิ่มชิ้นส่วนที่เป็นภาษาเข้ามาเอง ส่วนตอนนี้ก็คือเราจะเข้ามาในโหมดที่คล้ายๆกับ Minecraft หรือว่า Garry's Mod เพื่อมาตกแต่งยานของเราด้วยมือของเราเองครับ ก็คลิกขวาจะเป็นการ remove ชิ้นส่วนออกครับ แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อเอาชิ้นส่วนมาแปะ ส่วนจะดูว่าชิ้นส่วนไหนที่เรากำลังถืออยู่เนี่ย ก็ดูที่ไอ้ปืนของเราครับเนี่ย อย่างเช่นตอนเนี้ยมันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ใช่ไหมไอ้ตรงที่คล้ายๆตรงเนี้ยเนี่ย พอเรากดตรงนี้ปุ๊บ ตอนกด control ค้างไว้ก่อนนะเพื่อมาตรงโหมดเปลี่ยนชิ้นส่วน แล้วก็เลือกอะไรสักอย่างนี่เปลี่ยนเป็นปืนละ <laughs> แล้วก็แปะเข้าไป แค่นี้ก็จบ แต่ผมไม่แปะครับ เพราะว่า เนื้อที่ตอนนี้มัน ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วถ้าผมแปะปืนนี้เข้าไปเนี่ย <laughs> คือปืนมันห่วยกว่าที่แปะอยู่ตรงนี้มันเป็นปืนกลเหมือนกันนะ แต่มันไม่ใช่รุ่นเดียวกัน ก็เลยแบบใช้ยิงพร้อมกันไม่ได้ <laughs> ก็เปลืองเนื้อที่โดยใช้เหตุ แล้วก็เราสามารถซื้อชิ้นส่วนตอนกำลังแบบประกอบยานอยู่ได้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวกลับไปโหมดสร้างก่อน แล้วก็ถ้ากดเลข2ปุ๊บ เราก็จะได้นี่ครับ เป็นปืน paint สำหรับ paint สีนั่นเอง มีสีให้เลือกสรรตามใจชอบเลย ก็คุณอยากจะให้ยานของคุณเป็นสีอะไรก็แล้วแต่เลย ถ้ากดคลิกขวาค้างรอให้เต็มนี่ก็คือจะเป็นการ paint แบบรวดเดียวหมดเลยด้วยนะ <laughs> แต่ถ้ากดคลิกซ้ายปุ๊บนี่ก็จะคือเปี้ยง <laughs> นี่ยิงออกมา เปลี่ยนสี โอเค ทีนี้ก็ ถ้ามาตรงโหมดตรงกลางก็จะเป็นโหมดเริ่มหน้าเริ่มเกม เรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็คือรายชื่อเพื่อนครับ อันนี้จะบอกว่าเพื่อนคุณออนอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไง แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้แอดใครเลย ส่วนตอนนี้จะเป็นในโหมดปาร์ตี้ครับ สามารถมีได้ทั้งหมด 4 คน มีปาร์ตี้ไว้ทำไม เวลาเข้าไปในโหมดเกมมันจะได้ไม่หลงทางครับ เพราะว่าโหมดการเล่นเกมของเกมเนี่ย เรียกได้ว่าคล้ายๆกับการสุ่มห้องนะครับ ถ้าไม่จัดปาร์ตี้เพื่อนๆเอาไว้เนี่ยก็คือแบบจะหลงไปในห้องนู้นห้องนี้แบบ <laughs> เละตุ้มเป๊ะเลย ไม่รู้ว่าใครอยู่ไหน ส่วนตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าให้เดาน่าจะเป็นในโหมดกิลมั้ง น่าจะใช่ ผมก็ไม่รู้ ส่วนตอนนี้ครับ คือสำหรับคนที่ขี้เกียจออกแบบด้วยมือของตัวเองครับ ก็ ต้องเติม A-Cat หรือว่าใช้เงินเกมนะครับ เมื่อซื้อยานเหล่านี้ ก็ยานที่ซื้อด้วยเงินของเกมได้เนี่ย ก็จะมีเขียนอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่าก็ต้องใช้เลเวลในการปลดล็อกเพื่อซื้ออยู่ดี ส่วน A-Cat เนี่ยก็ต้องเติมครับ ไม่งั้นก็ซื้อเองไม่ได้ แล้วก็เราสามารถส่องดูยานใกล้ๆด้วยว่า ยานของคนนี้ ยานของคนนู้นมันเท่ยังไงบ้าง ก็จะเห็นกันแบบชัดเจนทุกมุมกล้องเลย นี่มันรถแข่งหรืออะไรเนี่ยอย่างเท่ นี่แล้วก็ คือทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ยานที่ทางเกมเขาสร้างขึ้นมานะ คือยานทั้งหมดเนี่ยคือยานที่ผู้เล่นเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาทั้งนั้นเลยครับ นี่เป็นฝีมือของคนเล่นเหมือนกันครับ ก็เราสามารถสร้างยานของเราขึ้นมาได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถ มาตรงโหมดนี้ก่อน แล้วก็ ตรงนี้หรือเปล่า เอ๊ะผมเคยกดอยู่ครั้งหนึ่งแต่ผมลืมว่าปุ่มไหน <laughs> ไม่ใช่แล้ว อันนี้มันโหมดฝึกยิงครับ หลังจากที่เราทำการสร้างยานยนต์ของเราเสร็จ เราสามารถเอายานเหล่านั้นมาทดสอบยิงได้ว่ามันขับเคลื่อนดีไหม มันทำงานเต็มประสิทธิภาพอย่างที่เราหวังหรือเปล่า เอ๊ะโหมดที่เราแบบสร้างยานแล้วเอาไปขายคือตรงไหนนะ ผมลืม อันนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะไม่ใช่แฮะ ผมลืมจริงๆอ่ะ มันทำได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าปุ่มไหน <laughs> โอเค คราวนี้เราก็จะมาดูในโหมดของ gameplay กันบ้าง ตอนนี้ก็คือโหมดฝึกซ้อมยิงอย่างที่ผมเข้าไปเมื่อกี้นี้ ซึ่งเราสามารถเข้าทันตรง <laughs> โหมด ก่อสร้างได้เมื่อกี้ แต่สามารถเข้าตรงนี้ได้เหมือนกัน ส่วนตอนนี้ก็คือโหมดเล่นคนเดียวครับ ที่มีโหมดสำหรับเล่นคนเดียวด้วย เพราะว่าเราจะได้แบบเข้าไปเก็บเลเวลครับ เพราะว่ากว่าเราจะได้เล่นในโหมดอื่นๆเนี่ย คือมันหาห้องยากมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นโหมดคนเดียวบ่อยๆ เพื่อปลดล็อกเลเวล ส่วนโหมดทีม ก็คืออย่างที่ผมบอกไปครับ มันจะสุ่ม ด่านแต่ละด่านว่าเราจะโผล่ด่านนู้นโผล่ด่านนี้ ซึ่งถ้าเราไม่จัดปาร์ตี้ไว้ก่อนเข้าโหมดเนี่ย คือเพื่อนเราอาจจะไปโผล่ฝ่ายตรงข้ามเลย ไม่ก็ไปโผล่ห้องอื่นเลย ก็ โอเค ส่วนอีก 3 โหมดเนี่ย ผมยังไม่เคยลองเล่นนะครับ แต่ถ้าให้ผมเดาไอ้ตัวที่ล็อกอยู่เนี่ย ก็นั่นจะเป็นโหมดที่เราต้องมีกิลก่อนถึงจะเล่นได้ เพราะตอนนี้ผมไม่มีกิลก็เลยเข้าไม่ได้ โหมดเนี่ยก็ ลองเล่นเอาเองแล้วกันครับ ยังไงก็เกมฟรีก็สามารถเข้ามาเล่นได้กันเลย โอเค เราจะมาในโหมดซิงเกิลให้ได้รับชมก่อนแล้วกันนะ โหมดซิงเกิลนี่ก็ง่ายๆเลย แค่คุณบินไปยิงตัวนู้นทียิงตัวนี้ทีเพื่อเก็บเลเวลแทนนั้นก็พอแล้ว เดี๋ยวก็ โอเค ส่วนที่เห็นอยู่ข้างบนนี้นะครับ ก็อันนี้คือสถิติที่ผมทำได้ในตอนนี้ คือตอนนี้ที่ผมทำได้ให้ด้วยยานลำนี้ก็คือฆ่าไอหุ่นไร้คนขับเนี่ย 130 ตัว ส่วนจำนวนคิวนี่ก็คือบอกว่าเราอะ ฆ่าไปแล้วกี่ตัวในตอนนี้ ส่วนตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่รู้กันดีก็คือแผนที่นั่นเอง โหมดต่อสู้ก็ง่ายๆเลยครับ แค่กด คลิกซ้ายยิงแค่นั้นก็จบแล้ว ส่วนที่ขวาเป็นการเล็งแบบกล้องเลนซูม หุ่นพวกนี้ยิงได้ตามใจชอบเลยครับ คือไม่มีคนขับอยู่แล้วล่ะ แถม นี่ครับมี เห็นทางมุมซ้ายไหมครับ มุมซ้ายบนก็คือชื่อของเราครับ คือเราเล่นคนเดียว ส่วนมุมขวาก็คือบอทครับ ว่ามีบอทให้เรายิงเล่นตัว โอเค ผมฆ่าไปแล้วหนึ่งก็จะขึ้นคิวมาหนึ่ง ก็การฆ่าเจ้าพวกนี้ถือเป็นการเก็บ EXP ที่ง่ายที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่ากว่าเราจะหาห้อง deathmatch เพื่อทำการเล่นกับผู้เล่นอื่นได้นี่ก็ค่อนข้างยากอยู่ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ พวกหุ่น ยานของเราตอนเสียเลือดเนี่ย คือพวกปืนอะไรพวกนี้หรือว่าชิ้นส่วนต่างๆมันจะหลุดลุ่ยออกมาด้วย เพราะว่าเราโดนฝ่ายศัตรูยิงนั่นเอง แต่ว่าถ้าเราหาที่หลบซ่อนแล้วก็ปล่อยให้ยานมันซ่อมแซมตัวเองเนี่ย ยานเราก็จะกลับมาเลือดเต็มเหมือนเดิมครับ แต่ต้องหาที่หลบซ่อนดีๆด้วย ก็อารมณ์คล้ายแบบว่าเราโดนยิงตัวนี้ชิ้นส่วนมันก็หลุดลุ่ย เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวผมรอนอยู่เฉยๆให้ไอยานลำนี้มันไม่มีปืนแล้วนี่หว่า เดี๋ยว ยิงเล่นหน่อย โอ้ยยานหนา ค่อยๆยิงให้ทันแล้วกัน ก็การฆ่าพวกนี้เป็นการเก็บเลเวลที่ง่ายที่สุดแล้วล่ะตามที่ผมดูมา เพราะว่าการเก็บเลเวลจากการเล่น deathmatch นี่กว่าจะหาห้องดีๆเจอ หรือว่าเราจะฆ่าผู้เล่นคนอื่นได้เนี่ยมันยากมาก เพราะผู้เล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมือฉมังกันแล้วด้วย โอเค เดี๋ยวผมลอง หาว่า เดี๋ยวไอ้เจ้านี่มันติดอยู่มันจะยิงเราได้ไหม จะยิงได้อยู่ ผมรอนอยู่เฉยๆมันยิง โอเค เห็นไอ้ตรงปีกล่างผมไหมเดี๋ยว จะดูยังไงเนี่ยนี่ตอนเนี้ยหลุดไปแล้วเพราะโดนยิง เดี๋ยว นี่หลุดไปแล้ว ก็คือถ้ายิงโดนตรงไหนเนี่ย ก็คือชิ้นส่วนมันจะค่อยๆหลุดไป สมมุติถ้าเราโดนยิงตรงส่วนปืนนี่ไง ปืนหลุดไปแล้วเนี่ย ผมเหลือ2กระบอกเนี่ย โอเค ยิ่งถ้าเราโดน damage มากขึ้น ชิ้นส่วนก็จะค่อยๆหลุดลุ่ยไปมากขึ้น ก็เป็นอันตรายกับยานเราครับ สมมุติถ้าโดนยิงจนไม่เหลือปืนเลย ก็คือเรายิงอะไรไม่ได้เลย ต้องไปหาที่ซ่อนเพื่อทำการรีเลือดยันด่วน หรือถ้าเราโดนยิงจนว่าจุดที่เป็น สับบังคับทิศทางหรือว่าในการเคลื่อนที่เนี่ย อย่างเช่นล้อ หรือว่าพวก ชิ้นส่วนสำหรับเคลื่อนที่ไปมาต่างๆเนี่ยก็อันตรายเหมือนกัน เพราะเราจะกลายเป็นเป้านิ่งเลย สมมติถ้าคุณสร้างหุ่นยนต์โดยแบบให้มันมีขาเหมือนนั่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 นน่ะเห็นเดินอยู่เมื่อกี้นี้หายไปไหนละนี่ไงเนี่ยสมมุติถ้าผมยิงขามันพังหมดนะอ้าว ปืน sniper เนี่ยถ้าให้อยู่นิ่งเนี่ยคือใช้ยากเหลือเกิน เดี๋ยวนี่ไงพอผมใช้ยิงขามันพันหมดก็คือมันขยับไปไหนไม่ได้ <laughs> ก็คืออยู่อย่างนี้เลย เป็นเป้านิ่งให้ยิงเล่น โอเค ก็ พอเล่นโหมดซิงเกิลเสร็จให้กดปุ่มแดงก็จะกลับมาที่หน้าเมนูเหมือนเดิม ง่ายๆ แล้วก็จะมานับคะแนนกันว่าเราได้ kill ไปกี่ตัว ซึ่ง เดี๋ยวเรามันคำนวณคะแนนก่อน <laughs> จะได้เห็นชัดเลย ต้องรอนิดนึง นี่ไง เรา kill ไป6ตัว เราก็จะได้เงินตรงนี้มาครับ ก็คือจำนวนเงิน ที่เราฆ่ามัน สมมุติถ้า คุณแบบสมัครแบบไม่ 100% เนี่ย ก็คือเราจะได้เงินแค่นี้ แต่ถ้าคุณสมัครด้วยอีเมลแบบ 100% แล้วเนี่ย ก็คือกดปุ่มสีฟ้าทางด้านซ้ายล่างนะครับ ตอนเขียนอีเมลลงไป ก็คือเราจะได้เงินประมาณนี้ครับ โอเค ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของ deathmatch กันบ้าง ระหว่างที่เรารอเล่น deathmatch ครับ เราต้องรอไอ้ตรงนี้ก่อน ซึ่งเราไม่สามารถเลือกห้องได้นะครับ เขาจะสุ่มห้องให้ แล้วถ้าห้องไหนจำนวนคนเต็มปุ๊บ ก็คือเราจะได้เล่นเลย โอเค ตอนนี้ก็ ต้องรอมันโหลดให้เสร็จก่อน เวลานับถอยหลังคือก่อนเริ่มเกม เกมนี้เรียก deathmatch ของเกมนี้ก็คือเล่นแค่ ครั้งเดียวจบนะครับ คือ <laughs> ไม่ใช่แบบเล่นหลายๆตา คือเราเล่น map เดียวแล้วก็จบไปเลย แล้วเดี๋ยวถ้าอยากจะกลับมา เล่นอีกก็ต้องมา
The battle for Hellion Crater has begun.
กด deathmatch อีก โอ้ทีมเรามีเครื่องบินด้วยแต่เขาบินได้ไหมล่ะ โอเคบินได้อยู่ โอเค ปัญหามุมดีๆซุ่มยิงดีกว่า ไม่โดนโถ่เอ้ย เดี๋ยวบินขึ้นหน่อย ทำไม sniper มันเล็งยากงี้เนี่ย คือผมเพิ่งหัดเล่นในปืน sniper มันก็เลยจะใช้ยากอยู่ ต้องเล็งที่ขาไว้ชิ้นส่วนขาเป็นจุดอ่อนในหุ่นรูปร่างแบบนี้ จะพังละ ตาย โอเค ไม่โดนโถ่ไอ้ <laughs> ส่วนรายชื่อของผู้เล่นที่แบบกลายเป็นสีเทาแล้วก็คือตายแล้วนะครับ ก็คือตาย โอเค อ้าวเดี๋ยวสะพานนี่มันยิงทะลุไม่ได้โถ่เอ้ย ผมไม่ได้ติดเครื่องเจ็ตไว้ที่ยานก็เลยแบบจะขับเคลื่อนช้าหน่อย แต่โชคดีของผมคือมันเป็นยานแบบคล้ายๆเคลื่อนล่อนหรือว่าพวก เฮลิคอปเตอร์มันก็เลยจะแบบบินผ่านที่สูงได้ง่ายๆ อันนี้คืออะไรนะไม่คนเล่นไม่อยู่เหรอโอ้ยยิงแรงเจ้านี่ยิงแรงมาก แต่ก็แค่นั้น <laughs> ปีกซ้ายผมหายไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องหาที่ซ่อมแซมก่อนแต่ฝ่ายนู้นเหลือ2คนละ ง่ายๆ อยู่ไหนเนี่ย เห็นแสงสีแดงแต่หาเครื่องบินมันไม่เจอ ไม่รู้ว่าขับอะไรนะ เอ๊ะ เอ้ย เหลือคนเดียวละ แต่หาตัวไม่เจออะ เอ๊ะ หลบอยู่ไหนอะ ผมไม่รู้นะครับว่าแมปเนี่ย คือนอกจากเราจะต้องฆ่าผู้เล่นอีกฝ่ายให้หมดแล้ว เราจำเป็นจะต้องยึดฐานไหม คือผมเคยลองไปยืนนิ่งๆในฐานแต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ก็เลยเดาว่าไม่น่าจะมีอะไรมั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะ ก็ให้ลองมาเล่นเองดีกว่า ตอนนี้ผมแค่มาเซิร์ฟในทีมเดธแมปก่อน โอเค เห็นเขายิงแถวนี้น่าจะอยู่แถวนี้มั้ง ลองบินหาดู ไอสัญญาณตื้อดืดตื้อดืดนี่มันคืออะไรอะ ไม่เข้าใจแฮะ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย หรือว่าอยู่ที่ฐานเรา มีการนับคะแนนฐานด้วยหรือเปล่า เนี่ย โอ้ อยู่นี่ไง ปิดฉากด้วย นี่คิว5ตัวแน่ last shot เขาทั้งนั้นเลย โอเค ก็พอเล่นเสร็จปุ๊บ เราก็จะรอสักพักแล้วก็เด้งกลับไปที่หน้าเริ่มต้นเกมเลย ก็ถือว่าแค่เซิร์ฟนะครับ ยังไม่ถือว่าเล่นอะไรมากมาย ผมจะ โอเค มานับคะแนนกันได้แค่ 2,000 เอง ก็ถ้าเราเล่นโหมด single play และฆ่าได้เยอะๆเนี่ยก็จะได้เงินเยอะกว่านะ ตามที่ผมรู้มา ส่วนอีก 3 map เนี่ย ก็ผมขอแฮปไม่เล่นตอนนี้นะครับ ผมจะไปเล่นลอกนอก ปล่อยให้น้องๆแบบ <laughs> มาดูเองว่าอีก2 map เนี่ยมันเล่นยังไง โอเค ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้มาต่อกันครั้งหน้าครับสำหรับเกม Robocraft ครับ ซึ่งครั้งหน้าผมคงไม่ได้เล่นคนเดียวหรอก ผมคงจะหาเพื่อนมาเล่นด้วย เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับ เล่นได้หลายคนอย่างที่บอกกันไป โอเคครับ ไว้เจอกันครั้งหน้า อาริกาโตกุไซมัส ไซโยนาระ มินา
星に願いを風にくるりと乗せた時、今日が消せない明日が見える。